สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูตูนใน Math My Mind Style ครูตูนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสัดส่วน มาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันค่ะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ค่ะ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ยายแบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้กับหลานๆปูปลาปูและกุ้งนะคะ ในอัตราส่วน 3 ต่อ 4 ต่อ 5 โดยกุ้งได้เงินมากกว่าปลา 240 บาท ถามว่ายายนำเงินมาแบ่งให้หลานทั้งหมดกี่บาทนะคะ สำหรับข้อนี้เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์แล้วนะคะ ครูจะย้ำก่อนเลยว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่าปริมาณที่เราเอามาเขียนเป็นอัตราส่วนกันนั้นคืออะไร สิ่งที่โจทย์ให้ปริมาณที่เป็นอัตราส่วนมาก็คือจำนวนเงินที่คุณยายแบ่งให้ปลาปูและกุ้งนะคะ ในอัตราส่วน 3 ต่อ 4 ต่อ 5 ดังนั้นสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องเขียนก่อนก็คือ อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองค่ะ ก็คือ ปลาต่อปูต่อกุ้ง ก็คือจำนวนเงินนะคะ ครูขอเขียนในลัดๆหรือสั้นๆแค่นี้เนาะ ก็เป็น 3 ต่อ 4 ต่อ 5 ค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อโจทย์กำหนดให้ว่า กุ้งได้เงินมากกว่าปลา 240 บาท อันนี้คือความเป็นจริงที่เรารับทราบมาเนาะ ไม่ใช่อัตราส่วน แต่เราก็ต้องมาดูว่าในอัตราส่วนที่เรามีนั้น มีตรงไหนที่พูดถึงกุ้งได้เงินมากกว่าปลาหรือเปล่า ไม่มีถูกไหมคะ เราก็มาหาจากอัตราส่วนที่เราทราบนั่นเอง เราก็ไปหาที่อัตราส่วนที่เราทราบก็คือ กุ้ง ได้เงินมากกว่าปลา เพราะฉะนั้นเด็กๆก็มาดูอัตราส่วนที่โจทย์ให้มาค่ะ กุ้งได้ 5 ส่วน ปลาได้ 3 ส่วน แสดงว่ากุ้งได้เงินมากกว่าปลาอยู่ 2 ส่วนค่ะ อันนี้เราได้มากขึ้นแล้วนะคะ จากโจทย์ให้มานะคะ ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ โจทย์ถามว่ายายนำเงินมาแบ่งให้หลานทั้งหมดกี่บาท ดูจากอัตราส่วนหรือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีตรงไหนบอกอัตราส่วนทั้งหมดเลย ดังนั้นเด็กๆก็ต้องมาหาอัตราส่วนทั้งหมดเอง ยายแบ่งเงินให้หลาน 3 คน โดยปลาได้ 3 ส่วน ปูได้ 4 ส่วน และกุ้งได้ 5 ส่วน นั่นหมายความว่า คุณยายต้องแบ่งเงินออกเป็นทั้งหมด 3 บวก 4 บวก 5 ส่วนนั่นเองค่ะ ครูก็ขอเขียนเป็นเงินทั้งหมดนะคะ เงินทั้งหมดแบ่งออกเป็น 12 ส่วนค่ะ ได้แล้วนะคะ ครูได้อัตราส่วนใหม่มาก็คืออัตราส่วนที่เป็นเงินของกุ้งที่ได้มากกว่าปลาต่อเงินทั้งหมด ถามว่าอัตราส่วน2อัตราส่วนที่เราได้มานี้เราได้มาจากไหน เราก็ได้มาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานั่นเองค่ะ แล้วเราก็สร้างความสัมพันธ์ปริมาณขึ้นมาใหม่นะคะ เมื่อเราได้อัตราส่วนมาแล้ว เราก็สามารถนำความเป็นจริงที่เราทราบมาจากโจทย์ก็คือ กุ้งได้เงินมากกว่าปลาอยู่ 240 บาทมาคิดแล้วค่ะ นะคะ ดังนั้นครูกำหนดก่อนนะคะ ให้ ยาย นำเงิน มาแบ่งให้หลาน ทั้งหมด เป็นเงิน x บาทนะคะ จากนั้นครูก็จะเขียนสัดส่วน นะคะ สัดส่วนที่นักเรียนได้หรือเด็กๆได้ในข้อนี้คืออะไรคะ ก็คือ กุ้ง ได้เงิน มากกว่าปลา เราจะนำปริมาณ 2 อันนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อเงินทั้งหมด ทริคง่ายๆที่คุณครูเคยบอกไปในเรื่องสัดส่วนก็คือเราจะนำอัตราส่วนที่เราทราบนะคะ มา เปรียบเทียบกันหรือว่าเราจะนำปริมาณที่เราทราบในทั้งอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้และที่เราทราบจากความเป็นจริงเนาะมาเป็นปริมาณที่เปรียบเทียบอัตราส่วนกัน แล้วก็ เทียบกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณครูได้ว่ากุ้งได้เงินมากกว่าปลา 2 ต่อเงินทั้งหมดคือ 12 แบบนี้ และความเป็นจริงล่ะที่เรารู้ก็คือกุ้งได้เงินมากกว่าปลา 240 บาท ถามว่าเงินทั้งหมดจริงๆแล้วเท่าไหร่เราไม่ทราบ ก็จะเขียนอัตราส่วนได้แบบนี้ เมื่ออัตราส่วนทั้งคู่จับเท่ากัน เราก็จะเรียกว่าสัดส่วนนะคะ ดังนั้นเด็กๆมาแก้สมการหาคำตอบกันเลยค่ะ ครูก็จะได้เป็น 2 ส่วน 12 หรือ 2 ต่อ 12 เท่ากับ 240 ต่อ x ก็คูณไขว้นะคะ ได้ 2x เท่ากับ 240 คูณ 12 จากนั้นครูก็ได้ x เท่ากับ 240 คูณ 12 แล้วนำ2มาหาร นะคะนำ2มาหาร เพื่อเป็นการกำจัด 2 อีกข้างหนึ่งเนาะ หาร 2 ทั้งสองข้าง ตัดเลยค่ะ ครูเอา 2 นะคะ ตัดกับ 240 2 1 2 2 12 เป็น 24 แล้วก็ 0 ก็จะได้ 120 ถูกไหมคะ คำตอบที่ได้ในข้อนี้คือ x เท่ากับ 120 คูณ 12 12 12 เป็น 144 แล้วคูณอีก 10 ก็เป็น 1,440 บาท เด็กๆก็สรุปได้แล้วค่ะว่า เพราะฉะนั้นคุณยายใช่ไหมคะ ยายนำเงิน มาแบ่งให้หลานๆ ทั้งหมด 1,440 บาทนั่นเองนะคะ แค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตูนจะมีข้อสังเกตให้เด็กๆนิดนึงนะคะว่า นักเรียนจะสังเกตว่า เลขที่เราได้มา 240 คือจำนวนที่เราบอกว่ากุ้งได้มามากกว่าปลา และไอ้จำนวนที่กุ้งได้เงินมากกว่าปลาเนี้ยมันเป็น2ส่วนนั่นเอง เราคิดง่ายๆก็คือ 2 ส่วนเป็นเงิน 240 บาท ดังนั้น 1 ส่วนจะเป็นเงินเท่าไหร่ นี่ไงคะ เอา 2 ไปหารกับ 240 เราก็จะได้ว่า 1 ส่วนคือ200 1 ส่วนคือ 120 บาท ถูกไหมคะ แต่เงินทั้งหมดของเรามี 12 ส่วน ครูก็จับ 120 คูณกับ 12 ก็จะได้คำตอบ ในข้อนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโจทย์1ข้อเราสามารถคิดได้ในหลายรูปแบบ แต่ข้อนี้คุณครูนำเสนอในรูปของการเขียน แบบสัดส่วน หรือในรูปของสัดส่วนนั่นเองนะคะ เรามาชมข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อนี้ เขาบอกว่า นิรดาหุงข้าวผสม กับข้าวกล้อง โดยใช้ข้าวสาร 3 กระป๋อง และข้าวกล้อง1เศษ1ส่วน2กระป๋องสำหรับในการทาน 6 คน นิรดาต้องการหุงข้าวผสมข้าวกล้องสำหรับรับประทานทั้งหมด 24 คน แล้วจะต้องใช้ข้าวสารและข้าวกล้องอย่างละกี่กระป๋อง อ่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้อะไรจากโจทย์บ้างคะ สิ่งที่เรารู้ก็คือ เราทราบว่าเขาหุงข้าวผสมระหว่าง ข้าวธรรมดาเนาะกับข้าวกล้องก็คือข้าวสารข้าวขาวกับข้าวกล้อง แล้วยังไงเอ่ย แล้วใช้ทานได้ 6 คน ตอนนี้คือเราทราบปริมาณ 3 ปริมาณที่มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นครูก็ขอเขียนอัตราส่วนเป็นอย่าง แรกก่อนเลย เราจะได้ไม่ลืมนะคะ ก็คือ ข้าวสาร ต่อข้าวกล้อง และต่อจำนวนคน นี่เด็กๆได้ความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ ก็คือข้าวสาร 3 กระป๋อง ต่อข้าวกล้อง1เศษ1ส่วน2 1เศษ1ส่วน2เนี่ย ครูสามารถทำเป็นทศนิยมได้ไหมคะ ได้ค่ะ ก็เป็น 1.5 นักเรียนจะใช้ 1.5 ก็ได้นะคะ แต่ครูขอเขียนเป็น1เศษ1ส่วน2เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ต่อ 6 คน แบบนี้นะคะ ทีนี้นี่คืออัตราส่วนที่เราได้มา แล้วโจทย์บอกความจริงอะไรเรามาบ้าง ความเป็นจริงก็คือนิรดาไม่ได้หุงสำหรับ 6 คน แต่เขาหุงให้สำหรับ 24 คน 24 คนก็คือจำนวนคน เด็กๆมีอัตราส่วนของจำนวนคนอยู่แล้วเห็นไหมคะ ดังนั้นเราไม่ต้องสร้างความสัมพันธ์ใหม่ โอเคนะคะ เราก็ เทียบเลยค่ะ เรารู้ความเป็นจริงใช่ไหมคะว่าเราเนี่ย ต้องใช้ข้าวสำหรับคนทั้งหมด 24 คน แล้วโจทย์อยากรู้ว่าจะต้องใช้ข้าวสารเท่าไหร่และข้าวกล้องเท่าไหร่ ครูให้จำนวนข้าวสารเป็น x และจำนวนข้าวกล้องเป็น y เราก็จะได้อัตราส่วนเป็น x ต่อ y ต่อ 24 นั่นเองค่ะ ครูขอวงเล็บหน่วยไว้ก่อนนะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องเขียนตรงนี้นะคะ ตรงจำนวนคนนะคะ เอาหน่วยขึ้นไปข้างบนก็ได้ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วครูขอเขียนเป็นสัดส่วนเลยนะ ไม่เขียนกำหนดให้แล้วนะคะ เพื่อลดการเขียนเยอะๆของเราเนาะ ครูก็เทียบสัดส่วนเลยค่ะ สัดส่วนค่ะ เลือกความสัมพันธ์ทีละคู่ เด็กๆจะเลือกข้าวสารกับข้าวกล้องได้ไหมคะ โอ้ไม่น่าได้เนาะ เพราะว่าเป็นตัวแปรทั้งสองตัว เราก็ควรเลือกตัวแปร1ตัว และจำนวนที่เรารู้1คู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เรารู้ว่าข้าวสารเนี่ย ในความเป็นจริงเราไม่รู้เท่าไหร่ แต่เรารู้จำนวนคนคือ 24 ครูก็ให้เป็น ปริมาณข้าวสารนะคะ ครูเขียนสั้นๆว่าข้าวสารเลยนะ มันก็คือปริมาณข้าวสารนะคะ ต่อด้วยจำนวนคนนี่ ข้าวสาร เราใช้ในอัตราส่วน 3 ส่วน ต่อจำนวนคน 6 คน 3 ส่วนต่อจำนวนคน 6 คน ในความเป็นจริง เราใช้ข้าวสาร x กระป๋อง ต่อคน 24 คน เราก็เขียน x ต่อ 24 แล้วจับเท่ากัน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เราต้องการนะคะ คิดเลขเลยค่ะเด็กๆ ดังนั้นครูจะได้เป็น 3 ส่วน 6 คูณด้วย 24 เท่ากับ x เพราะฉะนั้นเอา 6 ไปตัดกันกับ 24 ได้ 6 1 6 6 4 24 หนูจะได้คำตอบเป็น 3 คูณ 4 เนาะ 12 นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้เด็กๆใช้ข้าวสารทั้งหมด 12 กระป๋องนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เราจะหา ข้าวกล้องนะคะ ก็มาเขียนสัดส่วนของข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ต่อจำนวนคนอีกเช่นเดียวกัน ข้าวกล้องใช้1เศษ1ส่วน2กระป๋องนะคะ ก็1เศษ1ส่วน2กระป๋อง ต่อ จำนวนคน6คน ก็ต่อ6ค่ะ ในความเป็นจริงใช้ข้าวกล้อง y กระป๋องต่อคน24คน ก็ y ต่อ24ค่ะ ไหมคะ จับเท่ากันค่ะ ดังนั้นขอทำข้างบนเป็นเศษเกินก่อนนะคะเป็น3ส่วน2ต่อ6นำ24มาคูณ จะเหลือ y ตัวเดียวเห็นไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ6 1 6 6 4 24เราจะได้คำตอบเป็น3ส่วน2คูณ4ตัดได้อีกค่ะเด็กๆเอา2ไปหารได้อีกใช่ไหมคะ2 1 2 2 2 4 3คูณ2เป็น6เราได้แล้วว่า y เท่ากับ6นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะคะว่า เราจะต้องใช้ข้าวสารทั้งหมด12กระป๋องและใช้ข้าวกล้องทั้งหมด6กระป๋องถูกไหมคะถูกนะคะ สรุปเลยค่ะ ดังนั้น ใช้ ข้าวสาร12กระป๋องนะคะ และข้าวกล้อง6กระป๋องสำหรับคน24คนนั่นเอง โอเคนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะคำตอบอยู่ตรงนี้ ได้นะคะ โอเคค่ะทีนี้ เรามาสังเกตอีกเหมือนเดิมที่ครูตูนให้สังเกตค่ะลูก เรา ดูตรงนี้นะคะ เราทราบว่าจำนวนคน6คนอยู่ในอัตราส่วนแต่ของจริงคือ24คนเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถบอกได้ว่า6คนนะ6คนเนี่ยนะอัตราส่วน6นะ ก็ใช้จริง24เนี่ยเอ๊ะแล้วเราจะมาคิดได้ยังไงว่า6เพิ่มเป็น24นี่ทำยังไง ถูกไหมเราก็ต้องหา1ส่วนนั่นเองก็คือ6ส่วนเนี่ยเท่ากับ24แล้ว1ส่วนล่ะใช้แบบเท่าไหร่เนาะเราก็ดูเลย6เปลี่ยนเป็น24ก็คือการคูณ4แสดงว่าทุกอันเราก็ต้องคูณ4มาเหมือนกันแบบคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของอาทิตย์ มากกว่าจันทรา15คะแนนถ้าอัตราส่วนคะแนนสอบของจันทราต่อคะแนนสอบของอาทิตย์เป็น5ต่อ8ให้หาคะแนนสอบของทั้งสองคนค่ะ อันนี้เด็กๆทราบอะไรบ้างคะเนี่ย เราทราบของจริงใช่ไหม คะแนนจริงๆก็คืออาทิตย์เขาได้คะแนนมากกว่าจันทราอยู่15คะแนน แล้วเราทราบว่าอัตราส่วนของคะแนนของจันทราต่อของคะแนนของอาทิตย์คือ5ต่อ8เพราะฉะนั้นคุณครูขอเขียนอัตราส่วนขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ก็คือ อัตราส่วนระหว่างคะแนน ของอาทิตย์ กับจันทราใครขึ้นก่อนเอ่ยจันทรานะคะ คะแนนของจันทราต่อคะแนนของอาทิตย์นี่เขียนแบบนี้เลยค่ะ เป็น5 ต่อ 8และสิ่งที่เรารู้จากโจทย์คืออะไรคะความเป็นจริงที่เขาพูดถึงคือคะแนนของอาทิตย์เขามากกว่าจันทรา15คะแนนแต่ในอัตราส่วนไม่ได้มีบอกเด็กๆจะต้องหาอัตราส่วนความสัมพันธ์ในอัตราส่วนที่เป็นความสัมพันธ์เดียวกันก่อนก็คือ อาทิตย์ คะแนนอาทิตย์นะคะ มากกว่าจันทราครูขอเว้นคำว่าคะแนนไว้ในฐานที่เราเข้าใจตรงกันนะคะ เรามาดูค่ะคะแนนของอาทิตย์ลูกมากกว่าคะแนนของจันทรา อยู่กี่ส่วน ตอนนี้อาทิตย์ได้8จันทราได้5จากอัตราส่วนที่เขาให้มาแสดงว่าอาทิตย์มากกว่าจันทราอยู่3แต้มหรือ3ส่วนนั่นเองได้แล้วเห็นไหมคะตอนนี้เด็กๆได้ความสัมพันธ์มาแล้วครูจับมาเป็นอัตราส่วนต่อกันหมดเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ต่อกันเลยจำได้ไหมว่าอัตราส่วนไม่จำเป็นจะต้องมีหน่วยเดียวกันเนาะแค่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ของอะไรกับอะไรนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูค่ะเรารู้ความจริงอะไรบ้างรู้ความจริงว่าคะแนนของจันทราคะแนนของอาทิตย์ที่มากกว่าจันทราคือ15คะแนน นี่คือความจริงโอเคนะคะ โอเคนะคะความจริงคือ15คะแนนขอเขียนแบบนี้ และความจริงคะแนนของอาทิตย์ก็ไม่รู้ ความจริงคะแนนของจันทราก็ไม่รู้ครูก็ให้คะแนนของจันทราเป็น x และคะแนนของอาทิตย์เป็น y โอเคนะคะเป็นอัตราส่วนที่เราจะใช้ในการหานั่นเองโอเคเนาะ เขียนสัดส่วนค่ะ ตอนนี้ทำคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย เรารู้คะแนนของอาทิตย์ที่มากกว่าจันทราทั้งของจริงและในอัตราส่วนแสดงว่าเราจะต้องนำปริมาณคะแนนเนาะก็คือคะแนนของจันทราไปเทียบกันกับส่วนนี้นั่นเองและนำคะแนนของอาทิตย์ไปเทียบกับส่วนต่างตรงนี้นั่นเองเริ่มเลยนะคะ ทีละอันนะครูก็เขียนว่าจันทรา ต่อคะแนนของอาทิตย์ที่มากกว่าจันทรา แบบนี้ อัตราส่วนคือจันทราได้5อาทิตย์จะมากกว่าจันทราอยู่3ก็เป็น5 ต่อ 3และในความเป็นจริงจันทราได้ x คะแนนของอาทิตย์ที่มากกว่าจันทราคือ15ครูก็ได้เป็น x ต่อ 15ค่ะ จับเท่ากันนะคะ แก้สมการเลยค่ะเป็น5ส่วน3คูณ15เท่ากับ x 3 1 3 3 5 15 15คูณ5เป็น25ค่ะได้คะแนนของจันทราแล้วเห็นไหมคะ อ่ะเราไปหาคะแนนของอาทิตย์กันดีกว่า นะคะ เด็กๆจะได้ว่ายังไงเอ่ย ก็เหมือนเดิมค่ะ อาทิตย์ คะแนนของอาทิตย์ ต่อคะแนนที่อาทิตย์มากกว่าจันทรา ก็จะได้ว่า อาทิตย์ได้ 8 คะแนนอาทิตย์จะมากกว่าจันทราอยู่ 3 ก็คือ 8 ต่อ 3 แต่ในความจริงอาทิตย์ได้ y จะมากกว่าจันทราอยู่ 15 ก็เป็น y ต่อ 15 จับเท่ากันนะคะ เป็นสัดส่วน ก็จะได้เป็น 8 ส่วน 3 คูณ 15 เท่ากับ y นะคะ 3 1 3 3 5 15 8 5 40 เป็นคะแนนของอาทิตย์นะคะ เราลองเช็คสิว่า 40 มากกว่า 25 อยู่ 15 คะแนนหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ 40 ลบ 25 ก็ได้ 15 ถูกต้อง อาทิตย์มากกว่าจันทรา 15 คะแนนนะคะ ดังนั้น สรุปเลยค่ะ ดังนั้น จันทรา ใช่ไหมคะ ได้คะแนน 25 คะแนน และอาทิตย์นะคะ ได้คะแนน 40 คะแนน เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆลองใช้วิธีคิดที่แตกต่างจากนี้ดูสิคะว่าได้เท่ากันหรือเปล่า โดยคิดว่าถ้าคะแนนอาทิตย์มากกว่าจันทราอยู่ 3 ส่วน คิดเป็น 15 แล้ว 1 ส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ ก็ 1 ส่วนก็จะได้เป็น15 ส่วน 3 เนาะ ดังนั้น 15 ส่วน 3 ก็คือ 5 เด็กๆลองเอา 5 คูณมาสิคะ ได้ตรงกับที่ครูคิดไหม
พบกันใหม่ใน EP ที่ 2 นะคะ ติดตามชมด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ